โอเคครับผมโซแซน CX นะครับผมอยู่กับเกมCarX Drift นะครับผม อันนี้ผมเล่นไปคร่าวๆแล้วนะครับ มีเงินมา200,000กว่าแล้ว CarX Drift เป็น CarX Drift ทุยพูดอะไรวะเป็นเกม drift รถเนาะเป็นเกมแนว drift รถ เท่ๆตึงๆหน่อยนะทุกคน เริ่มแรกมาเราก็มีรถไอ เต้าหู้ดำมาเลยครับ เริ่มแรกมาก็มีเต้าหู้ดำมาเลยเนาะ มาแต่เล่นไงวะตรงนี้คืออะไร อ๋อ เป็นแต่งรถเลยละ ต้องแต่งรถว่ะทุกคน ว่าแต่มัน นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ถ้าไปเสียงไก่ก็ ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> อ๋อนี่ไงดูรถ ผมมีเงินอยู่200,000อ่ะเอารถอะไรดีอ่ะ อัปเดตใหม่นี่หว่า เนี่ยอยากได้อีคลิปมากเลยทุกคนเอาอีคลิปไหม เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าเอาคันไหนดีวะทุกคน มีแต่คันอยากได้ว่ะ <laughs> มือ R3 ใช่ไหม R34 ไหม GTR 34อ๋อจัดดิไอ้อันเนี้ยอะไรอ่ะ เหมือน R32 เลย รออะไรล่ะ R34 ไปเลยเลยเหรอรออะไรอ่ะ นี่ <laughs> มาถึงก็จัด R34 ไปเลยครับทุกคนเชี่ยได้ไงวะเนี่ย มาแต่มันเล่นยังไงเนี่ย โคตรตึงโคตรตึง R34 มาเลยครับพี่น้อง เราไปลองรถลองไปลองรถดีกว่ามา ว่าแต่ลองยังไงนี่ไง ผมเล่นไปคร่าวๆแล้วนะเนาะเนี่ย คือด่าน ปลดล็อกมา4ด่านแล้ว มาเล่นด่านนี้กัน ไป รีบกากอย่าว่ากันนะทุกคนนะ ยืดโอ้ยโทษที เอ้ยเอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ชนไหมครับเนี่ยเอ้ยเกือบชนเกือบชน มาแล้วครับไปตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ ว่าไงวะ อ๋อนี่ มันยังแรงไม่พอว่ะทุกคน โอ้ชน เป็นไงทุกคน <coughs> นี่แบบเซียนๆให้ดู เซียนก็แย่แล้ว ยังไม่ใช่มือโปรเหมือนเขา เกือบชนเลยเมื่อกี้ โอ้ยชนเฉย มาตายสิ มันต้องเอาโบนัสไปด้วยอ่ะ ถึงจะเพิ่ม โอ้ยยังไม่ถึงเลย อะโดเอ้ย ต้องซื้อทรงนี้ 60,000 เก็บเงินซื้อ60,000ครับทุกคน ไป ถัดไปครับ ด่านใหม่ดีกว่าวะอยากเล่นด่านใหม่อะไป ไปกันเลยนี่ เย้ด่านโคตรสวย โอเคเลย ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย แรงไม่พอว่ะ โอ้ดีโคตรกากครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย ลืมอย่างกากอ่ะ นี่นี่มาแล้ว ต้องถึง5,000ให้ได้ หืมหืม ดีไม่ได้เลย โอ้โหไม่ได้สักอันเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยตัวเองนำมาแล้ว แพ้ตัวเองไม่ได้ ใช้ล้อกากๆกับเครื่องกากๆ ถ้า drift ในเส้นทางนี้ดีก็ ถือว่าโหดเตอะ เรียบร้อยฮะ มีเงินอยู่6เปลี่ยนด่านดีกว่า <laughs> ไม่ไหว ด่านไหนวะที่ชอบที่ผมชอบ drift ก็ด่าน นี้มั้ง ด่าน drift ด่านแรกกับด่านสองมันเหมือนกับว่าเปลี่ยนทางกันเนาะ เปลี่ยนทาง drift กัน ไปเล่นนานซะด้วย อืม drift กากๆตั้งใจเล่นจัดตอนนี้ ตัวนี้5,000แล้วครับทุกคน 5,000ละ ต้องทำวงกว้างสักหน่อย8 7,000แล้ว เหลือ 12,000 ไม่ทันว่ะทุกคน เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเวน โอ้ไม่ทันเลยเอาใหม่ทุกคน เดี๋ยวต้องดูก่อนเงินเท่าไหร่โอเคน่าจะ ซื้อได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเราไปแต่งก่อน แต่งเพื่อไอ้ความแรงแล้วก็การดีให้ที่มันดีขึ้นเนาะ มั้ง <laughs> ก็ดีครับ อันนี้มันดีเลยแบบ ต้องทดสอบตัวนี้ก่อนแล้วกันทุน ทดสอบตัวนี้ก่อนถ้ามันไม่ดีก็ค่อยปรับมันเนาะ เปิดพุงเปิดวอเปิดอะไรนะตรงเนี้ยนะ อันนี้เท่ดีเฟี้ยว อันนี้ก็เท่ ทรง drift อันนี้ทรง drift เลย ยังได้ทรงนี้ป่ะ เอาทรงนี้ทุกคน เก็บเงินเอาซื้อทรงนี้แล้วกันเนาะ300,000เอง300,000เองคำว่าใช้คำว่า300,000เองนะทุกคน ไป ด่านไหนดีวะ ด่านนี้ละด่านเดิมเนี่ย ขนาดด่านแบบกากๆไม่ผ่านเลยทุกคน ไปเล่นด่านหิมะ แต่ มาถึงก็ชนเลยไหมล่ะเออ โอ้ไม่ทันอยู่ดีว่ะ โอ้ไม่ทันอยู่ดีว่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ทันว่ะมันดิฟไม่ได้อยู่ดีว่ะ โอ้ว่ะเอาใหม่ เอาใหม่ทุกคน คลิปนี้เราต้องซื้อไอ้ชุดแต่งไอ้นั้นให้ได้ชุดแต่งดี นะทุกคน ไอ้ที่ผมบอกว่าอยากได้ทรงนั้นอะ มันเท่ดีอะเฟี้ยวดีเหมือนทรงเหมือนรถดิฟเลยอะ มองไม่เห็น โอ้ยชน โอ้ตายไม่ถึง7,000เลย ไม่ถึง7,000เลย อะไรวะเนี่ยเอาใหม่ ลองซื้อตัวนี้ก่อนแล้วกัน นี่เนาะ300,000กว่า ซื้อชุดแต่งนะ เป้าหมายเรา คลิปนี้ต้องให้ได้ อู้แรงเกิน เครื่องแรงเกิน เครื่องแรงเกินเครื่องแรงเกินไม่ไหววะ ไม่เครื่องมันแรงเกินอ่ะมันรีบไม่ไปอ่ะ เปลี่ยนล้อได้ไหมอ่ะ เปลี่ยนล้อได้ไหมอ่ะ อันนี้ดีกว่านะ ดีสุดแล้ว ที่เหลือก็ทรงแต่งเนาะทุกคน ซื้อทรงแต่งครับ เก็บเงินซื้อทรงแต่ง มาครับมาครับมาครับรออะไรกันล่ะมาครับมาครับ นี่สมดุลสุดแล้ว มาวะ ตั้งใจเล่นจัดจัด โอ้ชนเฉย เอาอะ แค่สองถ้วยเอง โอ้ยสองถ้วยเอง อะไรกันครับเนี่ย หาน้ำแข็งนี่อย่างยากเลย ลื่น ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วนะ โอ้โห เกือบได้แล้ว มาไปซื้อชุดแต่งกันทุกคน ซื้อชุดแต่งกันครับ ชุดแต่งชุดแต่งชุดแต่งมาแล้วมาแล้ว ชุดแต่งชอบแล้วจ้า แต่งไหนดีวะ ชุดแต่งนี่เท่สุดละ นี่ อยากเลยครับนี่เฟี้ยว เหลือเงินอยู่30,000ชุดแต่งนี่เฟี้ยวจัด มาลองดูดิ เฮ้ยอยากเล่นด่านภูเขาว่ะ เขา เอานี้ปะมาลองนี่ไปกัน ด่านน้ำแข็งยอมแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหว รถแรงเกินอ่ะ ไม่ไหว สุดท้ายนี่คือไปเลยอ่ะ ไม่เสียดีฟเลยอะ นี่ ยากชิบหายเลย มองไม่เห็นกวนตัวเอง เราเปรียบโลกจัดๆตรงนี้ เฮ้ยได้อยู่9,000ว่ะ โอเคเนาะทุกคน ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ <laughs> แม่งเล่นโคตรยาก ยากจริงทุกคนมันยากจริง แล้วมันเป็นในคอมเนี่ยมันเล่นยากมากเลย เล่นโคตรยากแล้วหนาน้ำแข็งเมื่อกี้ที่เล่นไปนี่แบบอื้อหือชนตลอด แม่ง <laughs> ไม่ไหว ขนาดไม่ใช่น้ำแข็งก็ไม่ได้เชื่อรถแรงเกินมั้งด้วยซ้ำรถน่าจะแรงขึ้นด้วยแหละดูทรงแล้ว เนาะ อาจจะเกี่ยวกับตัวไอชุดแต่งมันเนาะชุดแต่งมันเนาะ ชุดแต่งอาจจะเกี่ยวด้วยเนาะมันจะแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยเออ เกี่ยวกับชุดแต่งด้วยเออดีดีเฟี้ยวดีเฟี้ยวดีโคตรเท่เนาะทุกคนโอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะโอเคเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ โอเคครับ let's go.